ดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกันกับคุณครูอีกนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ เกี่ยวกับจังหวัดของเรานะคะเด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าจังหวัดของเราเนี่ยคือจะเด็กๆอยู่อยู่จังหวัดอะไรคะเด็กๆอ่า จังหวัดอะไรคะอ่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะอ่านะคะวันนี้คุณครูจะคุณครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวอ่านะคะแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดนครศรีธรรมราช ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมีอาหารนะคะมีวัดอะไรบ้างนะคะอ่าของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่สำคัญนะคะเด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้เด็กๆพร้อมหรือยังนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดนครศรีธรรมราชกันกันนะคะอ่าเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับคำฝันของจังหวัดนครศรีธรรมราชมีอยู่ว่าเราชาวนครอยู่เมืองพระมั่นอยู่ในสัจจะนะคะศีลธรรม ประกอบกรรมดีมีมานะภาคเพียรไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใดนะคะเด็กๆอ่าสัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์ของประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเป็นรูป อ่าเป็นรูปทรงกลมในรูปวงกลมแล้วมีรูปพระบรมธาตุเจดีย์อยู่ข้างในล้อมรอบไปด้วยนะคะอ่าสัตว์สิบสองนักษัตริย์ล้อมรอบไปด้วยนะคะอ่านะ ดอกไม้ประจำของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือดอกไม้ ดอกราชพฤกษ์นะคะมีลักษณะเป็นช่อสีเหลืองนะคะเด็กๆราชนะคะจะตั้งอยู่ทางตอนภาคใต้ของประเทศไทยนะคะเป็นจังหวัดที่มีอำเภอมากที่สุดนะคะมีทั้งหมดยี่สิบสามอำเภอนะคะเด็กๆอ่าประเพณีที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะคะอ่าบุญศาสตร์เดือนสิบนะคะหรืองานเดือนสิบจัดที่ทุ่งท่าลาดเด็กๆเคยไปหรือเปล่าคะอ่าแล้วก็พิธีอ่า ประเพณีชักพระหรือ หรือลากพระนะคะเด็กๆอ่านี่นี่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอ่าอาหารอาหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่อาหารอะไรคะเด็กๆอ่าข้าวยำนะคะอ่าแกงไตปลาแล้วก็ขนมจีนน้ำยานะคะแล้วก็มีอะไรสตอแล้วก็มีมังคุดคัดนะคะเด็กๆอ่าสถาน
คะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่สำคัญที่สุดคือวัดพระมหาธาตุนะคะวัดพระบรมมหาธาตุหรือวัดพระธาตุเด็กๆเคยไปไหมคะอ่านะคะเด็กๆแล้วก็มีหอพระอิศวรหอพระนารายณ์นะคะอ่าแล้วก็อ่าอะไรนะคะลูกพิพิธภัณฑ์นะคะหอสมุดแห่งชาตินะคะอ่าแล้วก็มีกำแพงเมืองเก่าสวนสุสวนศรีธรรมโศกนะคะแล้วก็สวนสมเด็จศรีนครินทร์หรือสวนหรือถุงหรือทุ่งท่าลาดนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็มีอะไรคะเด็กๆอ่ามีหมู่บ้าน คีรีวงศ์นะคะมีน้ำตกสวยมากเลยค่ะเด็กๆอ่าแล้วก็จะมีสินค้าโอท็อปค่ะจำหน่ายนะคะอ่าแล้วก็มีนี้มีแหลมตะลุมพุกนะคะแหลมตะลุมพุก คุณครูนะคะ มีอุทยานมีอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะคะ น้ำมีน้ำตกกรุงคิงด้วยนะคะเด็กๆมีศาลหลักเมืองนะคะศาลหลักเมือง มีวัดสวนสวนพระเงินนะคะเด็กๆนะคะ ก่อนจบคลิป นี้นะคะคุณครูขอฝาก ทั้งท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะรักษาสุขภาพนะคะให้แข็งแรงนะคะจะออกไปไหนหรือจะไปไหนนะคะเด็กๆนะคะหรือท่านผู้ปกครองให้สวมแมสนะคะสองชั้นนะคะล้างมือบ่อยๆกินร้อนช้อนกลางนะคะพกเจลไปด้วยนะคะเด็กๆคะเด็กๆเป็นเด็กเก่งแล้วต้องเป็นเด็ก ดีด้วยนะคะเด็กๆอยู่หยุดอยู่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ กวาดบ้าน งานไหนที่เราทำได้เราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆแล้วก็พบกับคุณครูแหม่มคลิปหน้าอีกนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเชื้อชาติไทยกำลังทางภาคใต้ ทั้งนาก่อนตอนมามาแต่ไร ปัญญาไว้ฉลาดเฉลียวเชี่ยวปฏิภาณ มีชื่อเด่นชัดในประวัติศาสตร์สืบทายาทคุณใหญ่เกียรติไพศาลมีพระธาตุขวัญเมืองเครื่องสักการตามตำนานชาติไทยได้มีมา ถึงบัดนี้ก็ยังมีความดีเด่น สมที่เป็นเมืองสำคัญอันสุดงามสมเป็นแดนภาคใต้ไกลคงมา จึงรักษาเกียรติไทยผู้ไทยเดิน ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเชื้อชาติไทยสำนักทางภาคใต้ ทั้งนาครผู้คนสง่ามาแต่ไร ปัญญาไว้ฉลาดเฉลียวเชี่ยวปฏิภาณ เคยมีชื่อเด่นชัดในประวัติศาสตร์ สืบทายาทสกุลใหญ่เกียรติไพศาล มีพระธาตุขวัญเมืองเครื่องศรัทธา ตามตำนานชาติไทยได้มีมา ลงภักดีก็ยังมีความดี คนที่เป็นเมืองวันอันหนึ่ง ทรงเป็นดับไฟ คนมา ซึ่งรักษาเก็บไว้ผู้ใดเธอ